มื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งนำกันเด้อครับตำบักหุ่งเฮิมครับผมใส่ปูดองโอ้ปูดองช่วงนี้มันพร้อมครับเฮ็ดดองไว้หอมๆแบบนี้มาเริ่มขั้นตอนตำกันเลยครับ ผมจะใส่พริกแห้งนำครับพริกแห้งนำจักหน่อยพริกสดครับลงไปพร้อม กินเผ็ดเนี่ยอยู่เด้ครับผม มากินเผ็ดอยู่เด้แล้วก็กระเทียมครับผมเอาลงไปตำเลย ใส่บักหุ่งนำจักหน่อยครับกันมันฟุ้งใส่ตาเพิ่นว่า ตำครับ ตำพริกกับกระเทียมให้มันมุนก่อนครับ กินได้ทุกตลอดแม่นเมนูนี่แหละครับผมกินทุกมื้อก็ได้ แม่นตำบักหุ่งนี่แหละ อาหารอีสานบ้านเฮาคือเก่าแหละครับผม ตำบักหุ่ง พริกก็ตำมุนแล้วครับบัดนี้เดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันเลยครับถ้าผมจะเอาปูดองลงไปตำจักหน่อยผมแกะเอากระดองมันออกแล้ว คุมปูลงมันจั่งสิได้หอมๆ ทีนี้เรามาปรุงเครื่องกันเลยครับ น้ำปลาร้าครับผมขาดบ่ได้เด้ตำบักหุ่งผมเน้นไปทางน้ำปลาร้าอยู่เด้ครับ น้ำปลาร้าลงลงไปเลย ส่วนน้ำปลานี่นิดเดียวครับ ขาดบ่ได้ก็เป็นผงนัวนี่เด้อครับเด้อผู้ใดบ่ใส่บ่แซ่บเลยเด้อครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับผม น้ำตาลปี๊บลงไปจักหน่อย มันเฮ็ดให้รสชาติกลมกล่อมคือกันนี่ครับหรือว่าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ครับผมแต่ว่านี่ผมใส่หน่อยหนึ่งอยู่ครับน้ำตาล ใส่เป็นน้ำตาลปี๊บครับมื้อนี้ แต่ไม่ต้องใส่เยอะครับ คนให้มันเข้ากันเลยครับเครื่องปรุงบัดนี้ จะมีมะเขือเคี่ยพร้อมครับผม เขือเคี่ยกับบักนาว มะนาวแป้นหอมๆโอ้น้ำหลายครับผมใส่เปียกนะมันยังหอมดี แล้วก็มะเขือเคี่ยครับลงไปเลย นี่ตัวอยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับหมากดุกคักอีหลีบักนาว คนเครื่องปรุงมันเข้ากันครับผม บ่ทันใส่ตอนบักหุ่งหอมห่วยๆอยู่ครับ แล้วก็ตอนบักหุ่งครับผมบัดนี้ตอนบักหุ่งเฮิมนี่แหละลงไปเลย มาครับมามากินตำบักหุ่งนำกันครับมื้อนี้ หอมห่วยๆ น้ำลายแตกครับผม แค่ได้กินซื่อๆก็ได้ เทิงหอมปูดอง เดี๋ยวมาซิมมันก่อนครับ รสชาติมันจะเป็นยังไง น้ำลายแตก ว่าอยากเบาหลายครับน้ำลายแตก อืม บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลยครับ ขออีกสักคำนะครับชิมก่อน กินยามใดก็แซ่บคือเก่าแหละครับเมนูตำบักหุ่ง อืม มามามาเด้อครับบัดนี้ มากินตำบักหุ่งนำกันครับบัดนี้ นี่นะครับบัดนี้เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟ ตำบักหุ่งเพิ่มกับเขาท่าอยู่ด้วยเนาะครับ ความเผ็ดความนัวพอดีเลยครับไม่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลย นี่แหละครับสำหรับมื้อนี้ก็เสนอเมนูตำบักหุ่งนี่แหละครับผม มาเด้อครับมาเด้อบัดนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ตำบักหุ่งครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับสิบ่พลาดคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมมาพาเฮ็ดเมนูอีหยัง คลิปหน้าสิบ่พลาดครับผมพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ